เกาะไปหัวเกาะหัว หัวเกาะไปทางบนเลย
มา
นั่นแหละมันก็ออกนั่นแหละพี่
เกาะไป
อยู่บ่ล่ะเกาะอยู่บ่ล่ะ
แรงๆนั่นแหละ
ตากล้องก็หมุนตามโลด สร้างบ่ได้มัดเนาะ
ยอดกัน มันหมุนตามจริงๆเลย
ออกซะลินเอ้ยไพลิน ออกง่ายๆ
เดี๋ยวนะถอย ถอยไปถอยเดี๋ยวนะ ถอย โอ้ยถอย เดี๋ยวนะ ไป
อันแล้ว
เดี๋ยวนะ
มันกดหินไหล
อืม
ขี่ออกโมเมนต์ลูกออก
มองนั่นแหละ
เล่นเชิง
ไอ้
ล็อกอยู่แล้ว
ไอ้เราจุเลียไอ้
แน่เลย เปิดล็อกอยู่
มึงไปคาตันกูคาตันแค่ เก่งนะมึง
ขาตันย้อนบริถอน
เก่งกับได้นะ ตันเดิน เอาเร็วตั้งใจตั้งใจ เอาเร็ว
ไปเด้อกูบ่ใครถือกับมันนี่ ใส่ลายเกลือเด้อ เที่ยวเลย นะให้มัน วนดึงหลิงมัน
เดี๋ยวมันเสียอันนี้มันให้มันเบ่งของมันไป
เอาแค่ละเดี๋ยวนี้
อ่ะเตรียมเลยนกเอ้ย
เอามาเครื่องมือไป หาไล่ของมัน
บังคับมันหลาย
ไปขายครับ
<sighs>
ตัวนี้ออกแล้ว
เฮ้ยเราเอาไว้ไปจับ
ระวังแขนระวังขานั่นเด้
มันต่อไปไหนเอาไว้ไป
พาไว้ไสล่ะ พาไว้ไสล่ะ
หาห้องมันออกมาดึงออกเลย
เออออกแล้วนก
แกะแกะ
แกะนกแกะ เออ
ดึงออกรถดึงเลย ดึง
หันก่อน
อ้าวไพลิน
เอา
สายดือเด้อระวังสายดือเด้อ ตี2:32
มาเลยมาเลยมาเลย
ตัวแม่
ตัวแม่ตัวแม่ แล้ว
ตัวแม่ตัวแม่
เห็นแล้ว จับไว้ไม่ได้จับผ่าน
ตัวแม่อีกว่าหมันแต่ว่า ของอยากได้ที่สั่งง่ายแล้วว่าได้น้ำเขา
บ่ได้น้ำเขา
ไปว่าแล้ว แล้วกูว่าแล้วได้ตัวแม่แล้วกูไทยมา
เห็นขามันเตะเจ้าของอยู่น่ะ
เตะอย่างเดียวแล้วกูว่าสั่งแม่
พืชเนาะอี
กษัตริย์ตัวชิเลนบ่เจังเลย
งอไว้มันก็เป็นกันนั่นแหละเนาะ
ก็ทับพันไอ้ก็ทับมาลูกสามตัวเลยเนาะ
เบียดขึ้นเนาะ
ถึงมามันก็ยืด
เอามันลุกขึ้นเอามันลุก
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นโตมันอยากลุก
หัวลูก
ตัวใหญ่
มาแล้วมันก็ลุก
มันลุก เดี๋ยวแข็งแล้ว เข้าเดียวแข็งแล้ว
จงมาพี่จงมาพี่เอ้ย
ผ่าจมไหม